สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่มีแต่ความอร่อยค่ะ กับข้าวง่ายๆ กับข้าวบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูถั่วลันเตาผัดน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆ ใครที่ดูคลิปนี้จนจบ รับรองว่าเพื่อนๆจะได้วิธีการผัดแบบอร่อยมากๆ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือถั่วลันเตาค่ะ แอดมินก็จะต้องเอาโคนออกนะคะ เอาโคนออกแบบนี้ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือขั้วเขาค่ะ แล้วพอเราดึงมาเนี่ย มันจะมีใยอยู่ข้างๆนะคะ ตรงนี้ต้องเอาออกนะ เราจะใช้มือกดลงไปแล้วก็ดึงแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้เป็นมีดก็ได้ค่ะ ทำแบบแอดมินเลยค่ะ สองวิธีการนี้นะคะจะต้องทำนะคะ ไม่อย่างนั้นถั่วลันเตาผัดออกมาก็เวลากินนะคะ มันก็จะมีขั้วเหนียวๆ ซึ่งรับประทานแล้วจะไม่อร่อยเลยค่ะ และขั้นตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆดูวิธีการเอาขั้วของถั่วลันเตาออกก่อนค่ะ เสร็จแล้วมาดูวัตถุดิบต่อไปใช้เป็นกระเทียมจีนอยู่ที่หนึ่งหัวหรือว่าห้ากลีบค่ะ แล้วก็นำไปสับ เสร็จแล้วมาเริ่มผัดเลยค่ะ ให้ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปประมาณหนึ่งทัพพี แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ขั้นตอนนี้จะเจียวกระเทียมด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ให้กระเทียมมีสีเหลืองๆแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ เวลาเราเจียวกระเทียมเนี่ยห้ามเจียวกระเทียมโดยใช้ไฟแรงนะคะ จะทำให้กระเทียมไหม้ค่ะ ก็จะไม่มีสีเหลืองๆสวยๆนะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้ไฟอ่อนๆ ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเจียวกระเทียมมาเรื่อยๆกระเทียมก็เริ่มได้แล้ว แอดมินก็จะตักกระเทียมขึ้นมาค่ะ แยกรอไว้ก่อนเลย จากนั้นขั้นตอนต่อไปให้ใส่ถั่วลันเตาลงไป เสร็จแล้วก็จะมาปรุงรสชาติเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่ซอสหอย จากนั้นก็ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่แค่นี้พอ จากนั้นก็ผัดต่อให้ปรับระดับไฟขึ้นมาเป็นไฟแรงค่ะ แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าถั่วลันเตาจะสุก แต่ถั่วลันเตาสุกง่ายมากๆ อย่าผัดนานนะคะ ถ้าผัดนานถั่วลันเตาจะเละได้ค่ะ ให้ผัดแค่แป๊บเดียวเท่านั้น แอดมินจะเอาความสุกของถั่วลันเตาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่กระเทียมเจียวลงไปเล็กน้อย แล้วก็เหลือไว้เพื่อเอาไว้ตอนจัดเสิร์ฟค่ะ และตอนนี้ก็ปิดแก๊สแล้วนะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ จะรับประทานแบบเปล่าๆ จะรับประทานกับข้าวสวย จะรับประทานกับข้าวต้มได้หมด หรือว่าจะรับประทานกับน้ำพริกก็ดีค่ะ จากนั้นค่ะขั้นตอนต่อไปให้โรยกระเทียมเจียวลงไป ตกแต่งให้สวยงามนะคะสำหรับการจัดเสิร์ฟค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำถั่วลันเตาผัดน้ำมันหอยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ